เราก็ควรจะให้คนอื่นบริหารเนาะ เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเล่าหนังสือ อี พี สี่ ซึ่งเราอ่ะหายไปนานมากเลยเนาะทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมหาลัยก็เป็นช่วงสอบนะคะ แต่ว่าก่อนช่วงนั้นน่ะมันก็ทำงานเยอะมากๆเลยนะคะ คือเรียนหนักมาก เราก็เลยเออไม่มีเวลาได้มาอัดคลิป ตอนนี้นะคะ ก็มหาลัยปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เลยได้มาอัดคลิปเนาะ สำหรับหนังสือที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็มีสองเล่มด้วยกันนะคะ ก็คือ เป็นหนังสือของคุณฮิงาชิโนะ เคโงะ สองเล่มนี้เนี่ยก็เป็น สองเล่มในซีรีส์คางะเคียวอิจิโร่นะ ถึงจะพูดว่าเป็นซีรีส์แต่ก็แต่ละเล่มเนี่ยมันก็จะจบในเล่มนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้อ่านเรียงเล่มเนาะ เล่มแรกที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือใครฆ่าเธอ เป็นอันนี้เป็นเล่มที่สามของซีรีส์นี้เนาะ แล้วก็ตายวันแต่งนะคะ เป็นเล่มที่ห้าของซีรีส์นี้ ซึ่งสองเล่มนี้เนี่ยมันก็มีตอนจบที่คล้ายๆกันนะคะทุกคน เออ เป็นตอนจบแบบปริศนานะคะ เออ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละเล่มกันเลยนะคะ สำหรับเล่มแรกเนี่ยก็คือใครฆ่าเธอนะคะ เออ เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนนึงนะคะ ที่เธอนอนตายอยู่ในแมนชั่นของตัวเองนะ คนที่มาพบศพเนี่ยก็คือพี่ชายของเธอ ก่อนที่พี่ชายเนี่ยจะมาพบศพนะคะ เขาก็ได้เกิดความสงสัยในข้อความที่น้องสาวส่งมาว่าอารมณ์ประมาณว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว พี่ชายก็เลยคิดว่าเอออาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยเดินทางมาหาน้องสาว แต่พอเข้ามาในห้องเนี่ยก็พบว่าน้องสาวเนี่ยเป็นศพนอนอยู่ในห้องแล้วนะคะ คือเผินๆเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนการฆ่าตัวตายนะ แต่พี่ชายเนี่ยก็ดันไปเห็นหลักฐานบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาแน่ใจว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่การฆ่าตัวตายหรอก มันน่าจะเป็นการฆาตกรรม พี่ชายเขาเนี่ยก็เป็นตำรวจจราจรนะคะ ที่อยู่คนละจังหวัดกัน แล้วคราวนี้เนี่ยพี่ชายเนี่ยก็ทำการเก็บหลักฐานที่จะยืนยันว่านี่อาจจะเป็นการฆาตกรรมนะคะ ทำการเก็บเก็บเก็บ แล้วพอ เก็บหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็โทรแจ้งตำรวจ หลังจากที่ตำรวจได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว พี่ชายเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยได้มาเห็นศพในสภาพแบบนี้แหละ ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายแหละ ตอนแรกตำรวจก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อเท่าไหร่นะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ว่าด้วยความที่เขาหาหลักฐานต่างๆแล้วมันไม่มีไงเออเขาก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ว่าก็มีนายตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อว่าคางะเคียวอิจิโร่ ซึ่งคุณคางะเนี่ยเขาก็เป็นตำรวจที่เป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยเนาะ แล้วคุณคางะเนี่ยเขาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มันจะเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆหรอ แต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยก็มีบางจุดเนาะที่สงสัย แต่ด้วยความที่พี่ชายเนี่ยก็เก็บเอาหลักฐานไปหมดแล้วทำให้คุณคางะเนี่ยก็มีหลักฐานแค่เล็กๆน้อยๆที่เขาจะไปสืบต่อได้เท่านั้นเองเรื่องนี้เนี่ยก็จะให้อารมณ์แบบว่าเหมือนเป็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างตำรวจสองนายนะคะ ก็คือ พี่ชายเนี่ยที่พยายามที่จะปกปิดคดีนี้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะปกปิดหลักฐานบางอย่าง แต่ว่า นายตำรวจคางะเนี่ยก็พยายามที่จะสืบแล้วสืบอีกนะคะ เพื่อที่จะ make sure ว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ซึ่งตำรวจสองนายนี้ต่างคนก็ต่างถือไพ่เด็ดกันคนละใบนะคะทำให้เออเกิดความยุ่งยากในการสืบสวนนะคะ ซึ่ง ก็นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็ต้องไปติดตามกันดูว่าแล้วคดีนี้เนี่ยจะเป็นการฆาตกรรมอย่างที่นายตำรวจคางะสงสัยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆ นั่นเองนะคะ ก็ไปลุ้นกันในใครฆ่าเธอค่ะ สำหรับความรู้สึกหลังอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงหลังจากที่พูดเล่มที่สองจบเนาะเรามาต่อกันที่เล่มที่สองกันเลยนะคะ ทุกคนก็คือตายวันแต่งค่ะ ตายวันแต่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างที่จะเฮ้ยอ่านแล้วชอบมากเลยนะคะ คือในเรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องโดยบุคคลที่สามก็คือเขาจะเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ทุกอย่างเนาะแต่ว่าในเล่มตายวันแต่งเนี่ยเป็นการเล่าโดยบุคคลที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะมีคนเล่าสามคนนะคะ ก็คือมี พี่ชายของเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็บรรณาธิการนะคะ ซึ่งสามคนนี้ก็จะเล่าในมุมมองของตัวเองเนาะเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งที่กำลังจะทำการแต่งงานกันนะคะ แต่ว่าในวันแต่งงานเนี่ยเจ้าบ่าวกลับเสียชีวิตนะคะ ก็เกิดขึ้นจากอะไรก็มาติดตามดูกันนะคะ คนที่จะเล่าเรื่องคนแรกเนี่ยก็คือพี่ชายของเจ้าสาวนะคะ คือเขาก็จะเล่าในมุมมองของตัวเขากับเจ้าสาวนั่นเอง พี่ชายกับเจ้าสาวเนี่ยในตอนเด็กๆนะคะเขาเกิดสูญเสียพ่อแม่ไปนะคะ จากอุบัติเหตุ ทำให้สองคนนี้เนี่ยเขามีญาติมารับไปเลี้ยงนะคะ ซึ่งญาติเนี่ยก็รับไปเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงแยกกันเนาะทำให้สองพี่น้องเนี่ยไม่ได้เจอกันเป็นเวลาสิบห้าปี เมื่อกลับมาเจอกันแล้วเนี่ยทำให้ทั้งสองคนนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์แบบเกินพี่เกินน้องกันนะคะ เออ ซึ่งน้องสาวเนี่ยก็เลยคิดว่าการที่เขาเนี่ยจะหยุดความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เขาก็จะต้องแต่งงานนะคะ โดยตัวพี่ชายเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้น้องแต่งงานเลย เพราะว่าจะไปแต่งกับใครที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เออสำหรับใครที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เราก็จะมาฟังในคนที่สองที่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ คนที่เจ้าสาวจะแต่งงานด้วยเนี่ยก็คือเจ้าบ่าวที่เป็นนักเขียนนะคะ ก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวเนี่ยเขาทำงานที่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยกำลังจะไปไม่รอดนะคะ แล้วเจ้าบ่าวเนี่ยก็คิดว่าเออเขาจะต้องทำสักวิถีทางแล้วแหละที่จะให้บริษัทไปรอดนะคะ แล้วเขาก็ได้รู้มาว่าในขณะนั้นเองเนี่ยตัวเจ้าสาวเนี่ยเขาก็เป็นนักเขียนกวีที่ที่เป็นเอ่อ เป็นนักเขียนกวีที่ผลงานเขียนของเขาเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะ แล้วก็นำมาตีพิมพ์เป็นหนังสือแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะครอบครองลิขสิทธิ์ของเจ้าสาวคนนี้ไว้เนี่ยก็คือเขาจะต้องแต่งงานนะคะ คนที่สามที่จะมาเล่าเรื่องเนี่ยก็คือบรรณาธิการแม่สื่อนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นแม่สื่อเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้สองคนนี้นะคะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมาเจอกัน เนื่องจากว่าบรรณาธิการคนนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาเคยเป็นบรรณาธิการของเจ้าบ่าวเนาะแล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยก็ลาออกไปแล้วก็ไปตั้งบริษัทของตัวเอง แล้วต่อมาเนี่ยบรรณาธิการคนนี้เนี่ยก็มาเป็นบรรณาธิการของเจ้าสาวนั่นเอง ซึ่ง บรรณาธิการคนนี้เนี่ยเขาก็แอบ ได้รู้ถึงความสัมพันธ์อันน่าเคลือบแคลงสงสัยของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ เขาเลยคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะช่วยที่จะให้จบความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเลยคิดว่าเออจะเป็นแม่สื่อให้สองคนนี้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะที่มา แต่ว่าทุกคนที่มาเล่าเรื่องนะคะ ล้วนแล้วแต่มีอคติกับเจ้าบ่าวนะคะ คนแรกเลยนะคะ ก็คือพี่ของเจ้าสาว พี่ของเจ้าสาวเนี่ยไม่ชอบเจ้าบ่าวนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงเนาะ มีนิสัยใจคอยังไง แล้วก็คนที่สองเนี่ยเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่ชอบตรงที่เจ้าบ่าวเนี่ยเป็นคนแบบเจ้าชู้ทิ้งทิ้งขว้างๆ แบบว่าไม่ได้รักใครจริงจังประมาณนี้เนาะ ส่วนบรรณาธิการแม่สื่อเนี่ยเขาก็รู้ว่าเออเจ้าบ่าวเนี่ยมันก็เป็นคนเจ้าชู้แหละเนาะ ก็ไม่อยากจะให้เจ้าสาวเนี่ยไปแต่งงานเท่าไหร่ เพราะเจ้าสาวเนี่ยถือเป็นแบบสมบัติอันล้ำค่าของบรรณาธิการคนนี้เลย แต่ว่ายังไงก็ไม่อยากที่จะให้เจ้าสาวเนี่ย จมอยู่กับความสัมพันธ์อันเกินพี่เกินน้องนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรงั้นก็ให้แต่งงานไปเถอะ อืมเมื่อวันแต่งงานมาถึงนะคะ ในวันนั้นเนี่ยเจ้าบ่าวก็เกิดตายกระทันหันนะคะ ด้วยอาการเป็นพิษ ซึ่งเกิดจากสารสตริกนินไนเตรตนั่นเอง และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเจ้าบ่าวเนี่ยตายยังไงใครเป็นคนฆ่านะคะ ก็ต้องไปติดตามในตายวันแต่งต่อนะคะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังอ่านของสองเล่มนี้กันเลยนะคะ เท่าที่เราพูดไปในตอนแรกเนี่ยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจบแบบเป็นปริศนานะคะ ก็คือคนเขียนเนี่ยไม่ได้ สปอยไหมเนี่ย ก็คือคนเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะให้เราไปสืบดูว่าใครที่เป็นฆาตกรนะคะ ซึ่งในตอนแรกเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยเนาะว่าใครเป็นฆาตกรเราจบแบบงงๆ เราแบบเอ้าจบแบบนี้ก็ได้หรอ รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้เราต้องกลับไปอ่านใหม่อาจจะมีอะไรตกหล่นนะคะ พอเราอ่านไปประมาณ สองสาม รอบนะคะ ก็ได้ไปเจอจุดที่แบบเออตกหล่นจริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะแน่ใจนะคะ ว่าใครเป็นฆาตกรในสองเรื่องนี้เนาะ จริงนักเขียนเขาก็ไม่ได้จะให้เราไปโฟกัสตรงที่ว่าใครเป็นคนฆ่า ซึ่งในเรื่องแรกนะคะ ก็คือใครฆ่าเธอเนี่ย เราคิดว่าสิ่งที่นักเขียนเขาแบบแฝงไว้น่ะ ก็คือเขาน่าจะอยากจะสื่อว่าถ้าหากว่าเราไม่ถนัดอะไรแล้ว ถ้าหากว่ามันมีคนถนัดมากกว่าเรา เราก็ควรที่จะ ให้เขามาทำแทนอะไรอย่างงี้ไหม เหมือนกับแบบว่าถ้าเราบริหารประเทศไม่ไหว <laughs> เราก็ควรจะให้คนอื่นบริหารเนาะ เออ นั่นแหละ เรื่องแรกเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้หวือหวาอะไร แล้วก็ไม่ได้แบบว่าประทับใจขนาดนั้น แต่ว่าประทับใจตรงที่ว่าเออสุดท้ายเนี่ยทิ้งแบบ ปริศนาไว้ให้เราได้ไขกันนะคะ ส่วนเรื่องที่สองอันนี้อ่ะชอบมากเลยนะคะ เรื่องที่สองเนี่ยความหนาประมาณเกือบสี่ร้อยหน้า แต่ว่าเราเนี่ยอ่านจบภายในเวลาแบบ อันสั้นสั้นมากๆทุกคนสั้นกว่าตายวันแต่งที่มีประมาณสองร้อยกว่าหน้าเองอะด้วยความที่มันมีการเล่าเรื่องแบบบุคคลที่หนึ่งมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินเร็วมากซึ่งเร็วจริงๆนะทุกคนเออมันทำให้เราแบบอยากรู้หน้าต่อหน้าว่าเฮ้ยสรุปใครเป็นคนฆ่าแต่สุดท้ายเนี่ยนักเขียนก็จบโดยการที่ไม่ได้เฉลยนะคะว่าใครเป็นคนฆ่าแต่ว่าคุณคางะก็พูดไว้ว่าคุณนั่นแหละคือฆาตกรนะคะก็แสดงว่าคดีนี้เนี่ยจบได้นะคะเออแล้วเราก็ได้ย้อนกลับไปอ่านสองสามครั้งนะคะก็ได้รู้ว่าเออคนนี้แหละน่าจะเป็นฆาตกรนะคะสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้นะคะก็คือการที่เอาผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนเนี่ยมาเล่าเรื่องเนาะการที่ผู้ต้องสงสัยเป็นคนเล่าเรื่องนะคะแน่นอนว่าเหมือนว่าเราจะได้รู้จักเขาในทุกๆมิติแต่ก็แน่นอนว่าบุคคลที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เล่าทุกเรื่องของตัวเองเนาะโดยเฉพาะเรื่องที่ตัวเองทำอะไรไม่ดีอ่ะเขาก็คงจะไม่เล่าหรอกซึ่งเราคิดว่าเอออันนี้มันเป็นการแบบว่า ให้คนเล่าเนี่ยหลบซ่อนบางสิ่งบางอย่างจากสายตาของนักอ่านไปเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มาประกอบกันได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบหนังสือแนวๆแบบว่าต้องไปไขคดีเอาเองแล้วก็ไปถกเถียงกับคนอื่นที่อ่านไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยสรุปใครเป็นคนฆ่านะคะเพราะว่าเออ เราเนี่ยอยู่ใน เราเนี่ยเป็นสมาชิกในกลุ่ม เออกลุ่มอะไรคุณฮิงาชิโนะเคโงะอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมันมีคนนึงที่ที่เขาอ่านจบไปแล้วเขาก็มาถามว่าเฮ้ยสรุปใครเป็นคนฆ่านะคะแล้วเราก็พอไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็เห็นแบบว่าคนถกกันในหลายประเด็นเหมือนกันเนาะซึ่งก็มีบางประเด็นที่เออเหมือนกับที่เราคิดแล้วก็ไม่เหมือนกับที่เราคิดเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราคิดยังไงนะคะแต่ว่าเราคงไม่ได้เล่าในคลิปนี้นะถ้าหากว่ามีโอกาสเล่าก็เดี๋ยวจะเล่าในคลิปต่อไปนะคะหวังว่าหวังว่าทุกคนที่มาฟังในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคนที่อ่านมาแล้วนะคะเพราะเราไม่อยากจะสปอยเลยจริงๆนะแต่ก็อยากเล่ามากเลยนะคะทุกคนเพราะว่า เออมัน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 อยากเล่าอะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> แต่ก็อยากสปอยเอองงไหม <laughs> ก็ จบกันไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่เล่าหนังสือ อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย